ขนมเค้กนี่อร่อยชะมัดเลยนะ
อื
อืม
ม
รสชาติดีจริงๆหวานกำลังดีเบอร์ปุ๊กปิ๊กนายกินอะไรกันอยู่น่ะ
โบกินไก่อยู่อะพี่ฝน
เบอร์กินไก่งั้นเหรอ
โอ้พี่เอกกินโกโก้ร้อนอร่อยนะเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายกินอะไรของนายน่ะ
ข้าวคลุกปลาทูฉันทำเองอร่อยกว่า
ฮะข้าวคลุกปลาทูของนายงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แต่จะว่าไปเมื่อวานเนี้ยนะกระทงของพวกเราขายดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะพี่ฝน เมื่อวานคนไปลอยกระทงกันเต็มเลย
อืมแต่แบบว่าเมื่อวานเนี้ยที่เราลอยกระทงแล้วก็ขายกระทงอ่ะพี่ฝนเหนื่อยมากเลยนะขอบอก
<laughs> ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วทำกระทงขายนี่นะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะก็ต้องเก็บร้านเก็บของเก็บขยะกว่าจะเก็บเรียบร้อยอืมตีหนึ่งแน่
อืม ว่าแต่ว่าเวทีเขาเก็บเสร็จกันหรือยังนะตอนเนี้ย
ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนั่นไฟอะไรน่ะ
ไฟเวทีไง
ไฟเวที
อืม
อ้าวแล้วไม่มีใครปิดสวิตช์ไฟงั้นเหรอ
ทำไมยังเปิดอยู่อีกล่ะเนี่ย
ฮึแปลกๆชะมัดเลยปกติแล้วอาจารย์ม่าเหมียวเขาจะปิดเก็บเวทีไปแล้วนี่นา
แต่ว่ารอบนี้เป็นเวทีของหัวหน้าห้องไม่ใช่เหรอ
ฮะเวทีของหัวหน้าห้องงั้นเหรอ
ใช่แล้ว ปีนี้เขาเป็นเจ้าภาพจัดนะ
แย่แล้วล่ะค่ะทำยังไงดีหายไปหมดเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ คุณตำรวจต้องตามให้เจอนะครับว่าใครเป็นคนพาเอาไป
ใช่แล้วล่ะค่ะ ของสำคัญของฉันซะด้วยหายไปแบบนี้คุณแม่จะต้องดุแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวทางเราจะรีบเร่งตามหาให้นะครับ คุณสมศรีครับเร็วเข้าครับ
อาจารย์มาเหมียวอยู่ที่ไหนล่ะคะคือว่าของของหัวหน้านะคะของสำคัญเขาหายไปรีบกลับมาช่วยกันตามหาเร็วเข้าค่ะ
เอ้า พวกเธอสองคนมาพอดีเลยนะเนี่ย กำลังเกิดเรื่องเลยนะ
ฮะแย่แล้วคือว่าอาจารย์มะเหมียวเขาไปต่างประเทศนะคะ
เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเนี่ยพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวถามหัวหน้าก่อนก็แล้วกันมีเรื่องอะไรกันงั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับ มีเรื่องอะไรเหรอครับหัวหน้า
คือคือว่าของสำคัญของฉัน หายไปนะจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะ ของของหัวหน้ารัตนาที่วางไว้บนเวทีหายไปแล้ว
หายไปเลยหายไปอย่างไร้ร่องรอย
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปตามหาให้นะครับ
อืมของสำคัญอย่างนั้นเหรอหายไปได้ยังไงอ่ะหรือว่า ไปวางไว้ตรงไหนหรือเปล่าคะ
คงไม่น่ามีใครจะมาเอาของพวกนั้นไปหรอกนะ
ว่าแต่ของชิ้นนั้นหน้าตาเป็นยังไงงั้นเหรอ
ใช่แล้วของชิ้นนั้นหน้าตาเป็นยังไงล่ะครับ
ฉันน่ะนะใส่ของสำคัญเอาไว้รวบรวมไว้ในกล่องนะคะทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าสตางค์แล้วก็กุญแจบ้านด้วย
กุญแจบ้านด้วยอย่างนั้นเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วอือฉันไม่ดีเองไปวางไว้ตรงไหนหรือว่ายังไงฉันก็จำไม่ได้นะคะ
ลองไปดูที่เวทีก่อนไหมล่ะทุกคน
งั้นเอาอย่างนี้เราอาจจะต้องเริ่มต้นหาจากตรงนี้เพราะว่าหัวหน้าห้องเนี่ยพี่ฝนเห็นตอนที่มานะมาซื้อขนมแถวนี้ด้วยนี่นา
บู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 
ใช่แล้วล่ะค่ะฉันมาซื้อขนมเดินเล่นอยู่แถวนี้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเมื่อวานเนี้ยนะคะ
บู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 
โบว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าได้กลิ่นอะไรบางอย่างน่าจะเป็นของที่หายก็ได้นะ
ฮะกลิ่นอะไรบางอย่างงั้นเหรอ
กลิ่นที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน
กลิ่นที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนอ๋อหรือว่าจะเป็นของที่หายไปจริงๆด้วย
ลองตามไปดูกันดีกว่าพี่ฝน
งั้นโบช่วยดมกลิ่นหน่อยเร็วเข้า
บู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 
โบว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าตรงไปข้างหน้าแล้วข้ามสะพานตรงนู้น
ตรงไปข้างหน้าแล้วข้ามสะพานงั้นเหรอ
ใช่แล้วก็ลงไปที่เวทีนะสิ
เออว่าแต่วันหน้าทำไมทำไมไฟยังเปิดอยู่ล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับงานเลิกแล้วทำไมยังเปิดไฟอยู่อีกล่ะ
อ๋อใช่แล้วฉันลืมไปซะสนิทเลยฉันมัวแต่หาของอยู่ไม่ทันสังเกตว่าเวทีก็ยังไม่ได้เก็บไฟก็ยังไม่ได้ปิดนะเนี่ย
โอ้โหของกองข้างล่างเกลื่อนเลย
ฮะเดี๋ยวก่อนนะโบนายยังได้กลิ่นอยู่หรือเปล่า
โบ
อืมได้กลิ่นมาจากตรงไหนเหรอโบ
เจ้าโบบอกว่าอยู่หน้าเวทีอ่ะ
หน้าเวทีอย่างนั้นเหรอ
อืมกลิ่นแรงมากเลย
กลิ่นแรงมากเลยงั้นพวกเราจะต้องรีบไปตามหาของตรงหน้าเวทีแล้วล่ะนะ
พี่ฝนเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมงั้นเหรอ
ทำไมยังมีรถจอดอยู่อีกแล้วเนี่ย
คือว่าอันนั้นเป็นรถของที่บ้านฉันเองนะคะกุญแจรถก็อยู่ในนั้นทั้งหมดเลย
เป็นสิบคันเลยเนี่ยนะครับ
อืมงั้นเอาอย่างนี้โบ นายช่วยดมกลิ่นอีกสักครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า
โบ โบโบโบ
โบว่าไงเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าข้างหลังนี่แน่นอน
ข้างหลังนี่งั้นเหรอ
นั่นแหละจะถึงแล้ว
อ๋องั้นหมายความว่าจะต้องอยู่แถวแถวหน้าเวทีนี้แน่นอนเลยนะเนี่ย
โบโบโบ
ฮะ เดี๋ยวก่อน พี่ฝนก็เริ่มได้กลิ่นแล้วแฮะ
พี่เอกว่าไม่น่าจะใช่กลิ่นของที่เราต้องตามหาแล้วนะ
ฮะ นี่อะไรกันเนี่ย
น่าจะเป็นขยะที่คนที่เขามาเที่ยวงานแล้วก็ทิ้งเอาไว้อะนะ
โห แบบนี้ไม่ดีเลย
ฉันว่าก็ไม่ได้เป็นทุกคนหรอกบางคนเท่านั้นแหละที่เขาทิ้งลงพื้นแบบเนี้ย
เออเออใช่จริงด้วยจะต้องมีใครบางคนที่แบบว่าทิ้งขยะลงพื้นแล้วก็ไม่เก็บแน่นอนเลย
โอ้โห ทิ้งกระทั่งกาน้ำร้อนเลยเนี่ยนะ
งั้นแบบนี้พวกเราจะต้องช่วยกันเก็บทำความสะอาดแล้วล่ะนะ
มาปาดปัดกวาดกวาดไปรวมกันก่อนทุกคน
ใช่แล้วคนละไม้คนละมือจะได้เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยโอ้โหดูนะสิแม้กระทั่งกระทงยังอยู่ในทะเลอยู่เลย
ผมว่า ถ้าเรากวาดตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราอาจจะไปเจอตรงไหนก็ได้นะครับ
อาจจะไปเจอของของหัวหน้าที่หายไปงั้นเหรอคะ
ใช่แล้วเพราะว่าคนที่อยู่ในเมืองซากุระน่ะเป็นคนดีทุกคนไม่มีใครเขาขโมยของกันหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆตามหาไปก็แล้วกันระหว่างที่พวกเราออกตามหานั้นเราก็เก็บขยะไปด้วยดีกว่านะ
ขยะเยอะชะมัดเลยรีบกวาดมากองรวมกันเร็วเข้า
มาทางนี้เบอร์ปุ๊กปิ๊กค่อยๆกวาดมาเป็นแบบหน้ากระดานเราจะได้เก็บทำความสะอาดให้หมดให้หมดชายหาดตรงนี้เลยนะ
เจ้าโบ้ไม้กวาดนะเขาเอาลงข้างล่างไม่ใช่เอาขึ้นไปปัดข้างบน
<laughs> ใจเย็นๆนะปุ๊กปิ๊กโบเขาก็ทำความสะอาดในแบบของเขาไง
ไฮ ฮะนั่นอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ๋ออันเนี้ยเหรอ
โอ้กระทงของพวกเราที่ลอยยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ
เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราจะต้องเก็บทำความสะอาดเดี๋ยวท้องทะเลของเราจะไม่สวยนะเนี่ย
ใช่แล้ว เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราค่อยมาเก็บแล้วกันนะพี่ฝนนะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะเอาไม้เนี่ยนะไปเก็บกระทงที่อยู่ใกล้ๆก่อนดีกว่านะ
หลายใบเลยนะกระทงนี่มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กเต็มไปหมดเลย
คนละไม้คนละมือเก็บให้เรียบร้อยทะเลของเราจะได้สะอาดเหมือนเดิมนะ
มาเร็วๆดันขึ้นไปข้างบนนั่นข้างหลังมีถุงดำอยู่ที่ไปเอามาใส่นะ
ฮึบฮึบโอ้โหเหนื่อยมากเลยฮะเดี๋ยวก่อนงั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปปิดไฟบนเวทีก่อนดีกว่านะ
จริงด้วยนะพี่ฝนเพราะว่าถ้าเปิดไว้งี้เปลืองแย่เลย
ใช่เดี๋ยวไฟจะช็อตด้วยนะเนี่ย
อืมถึงเราจะมีตังค์จ่ายค่าไฟแต่ว่าการช่วยกันประหยัดพลังงานนี่เป็นเรื่องดีนะจะบอกให้
เป็นเรื่องสำคัญมากมา สวิตช์ไฟอยู่ข้างหลังใช่หรือเปล่า
พี่เอกจำได้ว่าอาจารย์ว่าเหมียวเดินสายไฟไว้ข้างหลังกับลุงไม่รู้อ่ะ
น่าจะอยู่ตรงนี้ละมั้งเอออุตะเดี๋ยวก่อน เจอแล้ว
เจออะไรเหรอพี่ฝน
นี่ไงเจอแล้ว
ระวังตกลงไปนะเวทีเขามีขอบลงด้วยนะ
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้วนี่ใช่หรือเปล่าเนี่ยที่เป็นของที่หายไปน่ะ
จริงด้วยนี่กล่องอะไรเนี่ย
ไหนไหนไหนขอฉันดูชัดๆหน่อยได้หรือเปล่าจ๋า
โอ้โหคุณรัตนาครับนี่ต้องใช้แน่ๆเลย
ไหนล่ะจ๊ะฉันยังมองไม่เห็นเลยงั้นเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างเวทีดีกว่านะคะ
ข้างบนไฟเนี่ยน่าจะทำให้เราแสบตามองไม่ชัดนะครับ
โอ้โอ้โอ้ ดีใจจังเลย
แสดงว่าอาจจะวางไว้ตรงขอบแล้วก็เผลอไปโดนแล้วก็หล่นลงไปข้างล่างอะนะ
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะไหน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 ดูสิโอ้โหของสำคัญของฉันยังอยู่ครบหมดเลยโดยเฉพาะกุญแจบ้าน
นั่นน่ะสิถ้าไม่มีกุญแจบ้านเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้แย่เลยนะเนี่ย
ขอบใจมากเลยนะคะดีใจที่สุดเลยงั้นเอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกัน
หมายความว่ายังไงล่ะครับเนี่ยไม่กลับบ้านเนี่ย
มาทางนี้ก่อนก่อนจะไปบ้านฉันก่อนจะกลับบ้านของตัวเองแวะมาฟังนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
ทำอะไรเหรอครับคุณหัวหน้าห้อง
มาทางนี้ก่อนมากับฉันก่อนนะจ๊ะฉันมีอะไรบางอย่างอยากจะเซอร์ไพรส์
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์เหรอครับ
อืมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์งั้นเหรอหรือว่าจะให้พวกเราไปช่วยเก็บขยะตรงไหนอีกหรือเปล่า
โอ้โหนั่นจะเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะพวกเราเก็บขยะแล้วก็เก็บอุปกรณ์ตรงชายหาดเรียบร้อยแล้วฉันมีบางอย่างจะบอกพวกเธอด้วยว่า
ว่าอะไรเหรอครับผม
ฉันขอมอบบ้านริมชายหาดให้กับเธอ
ฮะบ้านริมชายหาดงั้นเหรอ
โอ้ไม่ต้องหรอกความจริงแล้วนะพวกเราช่วยกันทำความสะอาดเล็กน้อยเองไม่ต้องมีของตอบแทนอะไรก็ได้นะ
พี่ฝนก็รับรับไปเถอะเขาตั้งใจจะให้นะ
ใช่แล้วล่ะจ๊ะรับไปก่อนดีกว่านะแล้วจะถูกใจขอบใจมากเลยถ้าไม่ได้พวกเธอแล้วก็มีหวังจะเข้าบ้านไม่ได้แน่นอนนะ
โอ้โหนี่มีบ้านพักตากอากาศด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะจ๊ะเดี๋ยวรับจากตรงนี้ไปแล้วก็ไปด้วยกันพร้อมกันเลยนะ
สวัสดีครับคุณหนู
คือว่าฉันอยากจะได้กุญแจบ้านหลังนั้นหน่อยนะคะ
อ๋อบ้านหลังที่แปดร้อยสิบสี่ได้ครับผม
อ่ะขอบใจมากเลยนะ
พวกเธอนี่โชคดีจังเลยนะ
ฮะอะไรนะกุญแจบ้านหลังที่เท่าไหร่นะ
แปดร้อยสิบสี่ครับผม
แปดร้อยสิบสี่งั้นเหรอ
โอ้โหมีกี่หลังกันเนี่ย
<laughs> ฉันก็ไม่อยากจะพูดหรอกว่าฉันเนี่ยร่ำรวยมากเลย
โอเคเลยครับผมเข้าใจเลยครับว่าคุณรัตนาร่ำรวยมากๆครับ
เพราะฉะนั้นนะจะไม่ต้องปฏิเสธฉันไม่ได้ให้แบบให้ไปเลยฉันให้ไปอยู่แค่เอิ่มอาทิตย์หนึ่งก็แล้วกันนะจ๊ะ
อาทิตย์หนึ่งเหรองั้นเราก็เหมือนไปเที่ยวทะเลหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วละจ้า
ดีจังเลยนะพี่ฝนนะ
ฮะเดี๋ยวก่อนนะ จี พี เอส เขาบอกว่าให้เรามาทางนี้นี่นา
อ้าวก็เมื่อกี้รูปบ้านเขาบอกว่าอยู่ตรงทะเลอะ
ฮะนี่ไง มองเห็นแล้ว
ไหนอะ
ว้าวบ้านอยู่ติดริมทะเลจริงด้วย
โอ้โหต้องเข้าไปดูหน่อยแล้ว
ทางนี้เลยจ้าทางนี้เลยเอาละถึงแล้ว
โอ้โห บ้านโมเดิร์นซะด้วย
น่ารักจังเลยติดริมทะเลแถมมีต้นมะพร้าวด้วย
บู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 
บอกว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โมบอกว่าข้างหน้ามีสระว่ายน้ำด้วยนะ
ฮะมีสระว่ายน้ำด้วยงั้นเหรอ
ดูดิพี่ฝน
ว้าวอย่างนี้ถูกใจชะมัดเลย
โอ้ตรงนี้มีพื้นไม้ หมายความว่าเราเล่นทะเลเสร็จแล้วเราก็มาเล่นน้ำจืดตรงนี้ต่อได้
ใช่แล้วละจ้ะสระตรงนี้นะคะเป็นสระว่ายน้ำพิเศษมากเลยตอนกลางคืนเนี่ยจะมีวิวดีมากเลยละจ้ะ
โอ้โห
ไหนประตูทางเข้านะ
หาประตูไม่เจอแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรนะจ๊ะฉันก็หาประตูไม่เจอเหมือนกันนานๆฉันจะมาสักทีหนึ่งนะ
ข้างหน้าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับเลี้ยวขวาเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงจะเจอแล้วประตูอยู่ข้างล่างนี้เองนะคะ
พอเข้ามาปุ๊บมีโซฟาให้นั่งดูวิวทะเลสวยๆด้วยอะ
ถูกต้องเลยค่ะและข้างหลังนี้นะคะเราสามารถนั่งเล่นแล้วก็ไปอาบน้ำที่ห้องน้ำด้านในกว้างๆมากเลย
โอ้โหกว้างกว่าห้องน้ำพี่เอกสามเท่า
กว้างกว่าห้องนอนพี่ฝนอีก
โอ้ยน่าอิจฉาพี่ฝนจังเลย
โอ้โห นี่ไงดูสิมีอ่างอาบน้ำด้วย
นี่นี่นี่มีห้องอาบน้ำแมวไหม
ห้องอาบน้ำแมวงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ปุ๊กปิ๊กก็อาบตรงนั้นก็ได้นะจ๊ะฉันไม่ว่าอะไรหรอก
อ่าคือผมกลัวว่าผมจะจมลงไปในอ่างอาบน้ำครับอ่างอาบน้ำใหญ่แล้วก็สูงมากเลย
ฮะตรงนี้ขึ้นบันไดมาเรามองเห็นวิวทะเลด้วยนะเนี่ย
มีครัวอยู่ชั้นสองเหรอเนี่ย
โอ้ดีจังเลยมีตู้เย็นมีเตาไฟฟ้าแถมข้างหน้าก็มีเดี๋ยวก่อนนะ มีห้องดูหนังด้วย
มีเปียโนด้วยนะจะบอกให้
นี่นี่นี่มีระเบียงอีกต่างหากอดใจไม่ไหวแล้ว
ไม่เหรอพี่ฝน
ขอขออนุญาตบินขึ้นไปดูหน่อยก็แล้วกันนะคะ
จะบินขึ้นไปเนี่ยนะ
ตามใจตามสบายได้เลยจ้า
บินเลย
ปุ๊กปิ๊กกอดฉันไว้ดีๆนะ
ไปเลยไปเลย
โอ้โห บ้านเป็นกระจกเกือบทั้งหลังเลยนะ
โอ้วิวข้างล่างและข้างบนสวยมากพี่ฝน
สวยมากๆเลยแถมมีสระว่ายน้ำเออ มีเปลนอนด้วย
เปลอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงอยู่ข้างหน้าบ้านนี่เองพี่เอกมาเร็วเข้า
โอ้โหเขามัดเปลไว้ใต้ต้นมะพร้าวงั้นเหรอ
ใช่แล้วละจ้ารับรองได้เลยนอนตรงนั้นน่ะนะวิวดีลมพัดเย็นสบาย
นี่นี่นี่มีที่นอนแมวด้วยเปล่าครับ
มีจะเดี๋ยวฉันเตรียมไว้ให้ก็แล้วกันนะจ๊ะปุกปีก
<laughs> ดีจังเลยนะ
โอ้สุดยอดไปเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย